เกิดมาครับผมแรงมันจับผู้หญิงพร้อมมุดครบมือมันหนีเข้าไปในโรงนาแล้วครับผม ท่านรองทำยังไงต่อดีครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดู
โยกเยกเอยน้ำท่วม
สงสัยท่านรองจะถูกยิง ทำยังไงดีครับท่านรอง
เรียกสิงค์คะนองนา
ขอเพลงหน่อย
สิงห์นองนามาแล้วครับท่านรอง
สิงค์คะนองนาเลือกใช้แต่เครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิ
ยกมือขึ้น
คนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง